ผมเป็นลูกครึ่งอยู่ญี่ปุ่นนะครับ คือวันนี้ผมจะไปเดินที่จังหวัดยามานาชิ
竜ヶ岳出発จะมีสกีที่ที่ระหว่างเดินเขา เห็นวิวฟูจิได้ตลอดทั้งเส้นทาง ยอดเขาริวกาตาเกะถือเป็นจุดหนึ่งไฮไลท์ที่สามารถเห็นวิวฟูจิซังได้แบบสวยตะโกนไปเลย การมาเดินเขาที่นี่ก็ไม่ยากเลย จะมีชันแค่บางช่วง แต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพื้นระดับเดียวกันทำให้เราเดินได้ง่ายมากๆ ระยะทางไปกลับประมาณ หกถึงแปด กิโล ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่เราเลือกเดิน เราสามารถเดินเส้นทางเดียวกันไปกลับก็ได้ หรือจะขึ้นอีกเส้น และสามารถลงอีกเส้นก็ได้ด้วยเช่นกัน การเดินทางก็ไม่ยากเลย จากสถานีคาวากุจิโกะ สามารถนั่งรถบัสสายทะเลสาบโมโตสุโกะมาถึงที่นี่ได้เลย ถ้าขับรถส่วนตัวมา ก็สามารถขับรถมาจอดที่ parking ทะเลสาบโมโตสุโกะได้ ไปกันครับ ริวกาตาเกะ ชุปปัตสึ จุดชมวิวแห่งมังกร
คมบังวะผมเป็นลูกครึ่งอยู่ญี่ปุ่นนะครับ คือวันนี้ผมจะไปเดินเขาที่จังหวัดยามานาชินะครับ แต่ว่าผมจะไปก่อน แล้วก็ไปนอนพักที่นู่น แล้วก็ค่อยขึ้นเดินเขาในช่วงประมาณตีสี่นะครับ ที่ผมจะขับไปนะครับ มีชื่อว่าทะเลสาบโมโตสุนะครับ อยู่ในจังหวัดยามานาชินะครับ ที่นั่นนะครับจะเป็นวิวเห็นฟูจิซังสวยมากๆ นี่ผมอยู่ที่ทะเลสาบโมโตสุโกะนั่นเองนะครับ แล้วก็ลานจอดรถทะเลสาบโมโตสุโกะนะครับ
การเดินทาง การเดินทางมาทะเลสาบโมโตสุโกะ ถ้าเริ่มจากสถานีคาวากุจิโกะ เราสามารถนั่งรถบัสสายโมโตสุโกะมาลงที่นี่ได้เลย ถ้าใครเช่ารถขับมา ก็สามารถขับรถมาจอดไว้ที่ parking ทะเลสาบโมโตสุโกะได้ การเดินทางขึ้นเขา ให้เราเดินหาจุดตั้งแคมป์โมโตสุโกะ เราต้องเริ่มจากจุดนั้น ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากลานจอดรถ และหลังจากนั้นเราสามารถเดินตามเส้นทางที่ผมพาเดินในคลิปได้เลย ไปชมกันครับ
ไป จุดแรกก็คือ อ่าจุดตั้งแคมป์ของทะเลสาบโมโตสุโกะนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะมีเส้นทางที่ เดินเชื่อมไปยังยอดเขาริวกาตาเกะนะครับ ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ อาจจะมีหลงทางบ้างนะครับ เราก็ได้เจอตรงนี้นะครับ ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำเสร็จปุ๊บให้เราตรงมาเลยนะครับ ตรงมาตามเส้นนี้ พักเราก็จะ เจอแล้วนะครับ นี่ ริวกาตาเกะโทซังนะครับ ทางเข้าแต่ว่ามันจะเป็นตัวคันจิเนาะเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดินเข้าไปตรงนี้เลย โอ้ธรรมชาติมากเลยครับ เจอชิกะ น้องกวางนะครับ โอ้โหสุดๆเลยธรรมชาติมาก เอ้ย ไปไปกาตาเกะนะครับ ตรงไปตรงนู้น อันนี้เป็นจุดแคมปิ้งนะครับ ไปทางนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีภาษาอังกฤษ มันจะเป็นภาษา ญี่ปุ่นล้วนๆ ตัวคันจิล้วนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้เนาะ นะครับ ก็ทุกคนก็แคปไว้แล้วก็ ไว้ดูก็ได้ถ้าจะมาตามรอยนะครับ เลยนะครับว่าเส้นทางริวกาตะเกะไปทางนี้นะครับ ผมไม่รู้เส้นทางเหมือนกันนะแล้วก็มาครั้งแรกเลยนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าผมเดินได้เพื่อนก็มาได้เหมือนกัน เดินไปยัง ยอดเขาริวกาตะเกะนะครับก็อีกประมาณสิบนาทีนั่นเองเจอตรงนี้ ทองทางทางแยกตรงนี้ให้เราไปฝั่งนี้นะ มันก็จะมีป้ายบอกอยู่ด้านล่างนะครับ ไปฝั่ง ทางเข้าริวกาตะเกะนี่นี่ แต่ว่าเราต้องสังเกตหน่อยนิดนึงนะครับ ที่ริวกาตะเกะนะครับยอดเขาริวกาตะเกะก็คือประมาณหกกิโลนะครับแล้วก็ไปกลับจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับขึ้นน่าจะประมาณสองชั่วโมงนิดลงก็ ประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีมั้งนะครับเพราะว่าขาลงก็จะเร็วกว่า ตอนนี้ก็เริ่มเดินเข้ามาในป่าแล้วก็จะรู้สึกว่ามันทึบหน่อยเพราะว่าแสงยังส่องมาไม่ถึงนะ ตอนนี้น่าจะ ตีห้าห้าสิบแล้ว ที่จะเดินเข้าไป ริวกาตะเกะ ปิดเป็นเส้นทางปิดนะทางเข้าน่าจะนานแล้วนะครับ แต่ก่อนไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่แบบว่ารถเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่าประตูมันค่อนข้างที่จะ ตรงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า ชันขึ้นนิดๆแล้ว นะครับตรงนี้ก็คือโมโตสโกะ แคมปุโจนะครับเส้นทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้ไปกลับไปที่จุดแคมป์นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นไปที่ ยอดเขานิวอันนี้ก็จะเจอพระพุทธรูปหินนะเขียนอยู่ ริวกาตะเกะนะครับ ก็ อืมระดับความชันอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดเลยนะแต่ว่าเส้นทางก็ไม่ได้ไกลนะครับ แต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไร ชันตั้งแต่ต้นทาง จนถึงน่าจะถึงยอดเลยนะครับพักนะครับญี่ปุ่นเรียกว่าเบนจินะครับมานะ โอ้ตรงนี้วิวทะเลสาบ โมโตสโกะสวยมากเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผมเดินขึ้นมาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะที่จอดรถไว้ นะครับ แต่ว่ามองลงไปก็เห็นเลยว่ามีจุดแคมปิ้งเยอะอยู่นะสวยมากๆเลยนะครับทะเลสาบโมโตสโกะ ฟูจิน่าจะอยู่ฝั่งนี้อ๋อนี่เจอแล้ว นี่ไง นี่ตัวนี้เป็นช่องแต่พอ เพื่อนๆเดินขึ้นมาจนถึงจุด อ่าเบนจิหรือว่าจุด เมื่อกี้จุด ชมวิวทะเลสาบโมโตสโกะจะเดินง่ายแล้วนะ นะครับมันไม่ได้ชันแล้วสวยมาก ฟูจิ บรรยากาศสวยมากเห็นฐานมองเห็นข้างล่าง สวยมากนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามีหมอกจางๆบังอยู่นะ ถ้าชัดถ้าหมอกตัวนี้มันออกน่าจะชัดกว่านี้นะ น่าสายกว่านี้หรือเปล่าตอนนี้ จะเจ็ดโมงแล้ว สวยมากอะ ตรงนี้เห็นแบบชัดมากฐานใหญ่มาก วิวสุดๆเลย โอเคเดี๋ยวคุ้มค่าละกลับได้ได้ได้แล้วไม่ต้องไปถึงยอดเขาก็ได้ วู้ めっちゃ綺麗富士山だ夏の富士โอ้ตรงนี้วิวดีมากเลยนะ สวยมาก ไม่แพ้ฟูจิเลยแต่ว่าตอนนี้มองโอ้นู่น もう少し着くかな着こうかなอันนี้จะเป็นจุด นั่งพักนะครับอ๋อถึง พระพุทธรูปหินแล้วนะครับ แล้วก็เดินจากตรงนี้ไปประมาณอีก สี่สิบนาทีเราก็จะถึง ยอดเขา ริวกาตาเกะ เรียกว่าเซกิบุสึนะครับพระพุทธรูปหิน อืมこんにちは。さっきクマが出たんで、ちょっと気をつけてください。ここまかな、多分そうですね。このくらいで、で、なんかここにガチャガチャガチャなんて言って、そうですね。びっくりした。ちょっと気をつけてください。ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ คือเจอหมี แต่ว่าไม่ได้เห็นแบบว่าประชันหน้าแบบนี้นะ คืออยู่ในระยะประมาณเท่านี้จากผมอยู่ตรงนี้ต้นไม้ตรงนั้นประมาณนั้นนะครับ คือมันอยู่ในพุ่มไม้แบบนี้แหละนะครับ แล้วมันสูงกว่านี้หน่อย ประมาณท่วมหัวนะครับ แล้วกำลังเดินเดินอยู่ ทีแรกอะได้ยินเสียงนึกว่าเป็นกวาง แต่ว่ามันไม่ใช่ คือมันวิ่งเร็วมากอะพอคือที่แรกมันวิ่งมันวิ่งเข้ามาหาแล้วเข้ามาหาผมแล้ว แต่ว่าผมหยุดหยุดนิ่งก่อนแล้วหากระดิ่ง ลืมกระดิ่งไว้ที่รถ ผมโชคดีมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เลยกดใน YouTube กระดิ่งเสียงกระดิ่ง แล้วก็เปิดแบบสุดเลยนะ แบบอย่างเงี้ย แบบสุดเลยอะ แล้วมันก็เลยไปนะครับ ที่แรกมันวิ่งเข้ามาหาแล้ว แต่ว่าที่สำคัญถ้ามันเข้ามาจนตัวห้ามวิ่งนะ ห้ามทำให้มันแบบว่ารู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นเหยื่อของมัน ไม่งั้นมันจะไล่กวดนะครับ ยังไงก็ถ้าใครเดินป่าญี่ปุ่นนะ ต้องมีแบเบลมาด้วยครับ เพราะว่าหมีที่แถบภาคกลางเนี่ยจะเป็นหมีดำมันขี้ตกใจนะครับ ฉะนั้นก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ ต้องเอาแบเบลมาด้วย ยอดเขาริวกาตาเกะนะครับ อยู่ที่จังหวัดยามานาชิ ริวกาตาเกะ โอ้โหวิวแบบสวยมาก ผมว่าถ้าแบบว่ามี หิมะบน ยอดภูเขาฟูจิน่าสวยกว่านี้นะ แต่ว่า เช่นตรงนี้ก็สวยแล้วนะครับ
ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ ยอดเขาริวกาตาเกะ ใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ คือบอกเลยว่าวิวนี้สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าฟูจิที่เราเห็นตอนนี้นะครับ จะเป็นฟูจิในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนเลยนะครับ หิมะก็ละลายไปหมดแล้วนั่นเอง แต่ถึงแม้จะเป็นฟูจิในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็บอกเลยว่าธรรมชาตินี้สุดๆไปเลยนะครับ คือประทับใจมากนะครับ ที่นี่สวยมากๆเลย จากนี้จะเป็นเส้นทางขากลับนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อดูเส้นทางไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตในช่วงหนาวอีกทีหนึ่งนะครับ
มารีวิวภูเขาลูกนี้กันนะครับ ริวกาโตเกะอ๋อ ถ้าเป็นวิวนะครับ ผมบอกเลยว่า สิบเต็มสิบ สวยมากนะครับ ยิ่งวันไหนที่บรรยากาศดีๆนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ โอ้โห ฟูจิสุดๆเลย แล้วถ้าเรามาในช่วงที่ฟูจิยังมีหิมะอยู่บนยอดนะ ยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะครับ ขนาดแค่นี้ผมยังให้สิบเต็มสิบนะ ทีนี้ระยะทางนะครับ ผมขึ้นอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ลงอีกเส้นหนึ่งนะครับ น่าจะเพิ่มขึ้น อ่า น่าจะประมาณเจ็ดโลนะครับ ไปกลับแล้วนะครับ ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะ แล้วก็ความชันนะครับ ผมให้อยู่ที่ประมาณหกนะครับ ความชันอยู่ที่ประมาณหก ค่อนข้างที่จะชัน แต่ว่าถ้ารวมกับระยะทางแล้วก็ภาพรวมแล้วเนี่ย ก็ความยากจะอยู่ประมาณห้าเต็มสิบนั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ความโหด โหดนี่คืออะไร เจอหมีไงนะครับ ถ้าเอาความโหดนะ ผมให้สิบเต็มสิบเลย เพราะว่าไอ้จุดบนยอดอ่ะ มันเป็นพุ่มไม้ที่แบบว่าหมีไม่ชอบไปอยู่นะครับ ยังรู้สึกกลัวๆเลยตอนนั้นแบบอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ถูกจริงๆ เพราะว่ากระดิ่งแบเบลที่ไล่หมีก็ลืมไว้ในรถ ก็เลยต้องรีบแบบว่าควักโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดในทูบกดเสียงกระดิ่งเพื่อไล่มันออกไปนะครับ ดีที่มันไม่เข้ามานะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ย คือผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกหมีนะครับ ที่มองเห็นนะ มันจะอยู่ประมาณครึ่งประมาณเนี่ยครับ ประมาณเท่าประมาณเท่านี้แหละนะครับ น่าจะเป็นลูกหมีนะครับ ความโหดก็เอาไปสิบเต็มสิบเลย เพราะว่าเจอหมีนะครับ แต่บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ถ้าขึ้นมาก็ยังไงก็อย่าลืมแบเบลมาด้วยนะครับ ถ้ามีกระดิ่งก็ไม่มีไม่มีปัญหาครับปลอดภัยนั่นเองเนาะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเดินป่าที่ไหน หรือว่าแนะนำที่เที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันนะครับ จากมันตาเนี่ยบ๊ายบาย ขอบคุณครับ